วันนี้เรามาเข้าที่ชุด อาณาจักรเครื่องทำความเย็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แช่นะครับ ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ตู้ขายสินค้าพวกน้ำดื่มต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ที่ ร้านกสิภูมินะครับ เจริญแอร์นะครับ ก็จะมีตู้แช่หลากหลายนะครับ เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองที่มีการซ่อมแล้วก็มีการรับรองคุณภาพ นะครับ สวยงามมากครับ ทั้งใหม่ แล้วก็เก่าตามราคาครับ ตามลักษณะของใช้งานมีทุกยี่ห้อครับ ให้เลือกใช้ครับ เยอะแยะมากมายครับ ตู้แช่แบบกระจกใสสองประตูสามประตูก็สามารถมาเลือกชมได้ครับ อ่าแล้วก็ตู้เย็นเยอะแยะเลยครับ ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ อ่ามีให้เลือก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ตู้เย็นนะครับ ห้าคิว หกคิว เจ็ดคิว ไล่ไปตามขนาด สอง ประตู หนึ่ง ประตูเยอะแยะเลยครับ ก็สามารถเข้ามา เลือกรับชมนะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้ครับ เยอะแยะเลย มีอะไรพร้อมนะครับ คนที่มีปัญหาด้านการใช้งานก็สามารถเข้ามา รับคำปรึกษาได้นะครับ